ถืกรางวัลเนี่ย บ่เคยถืกเลขเทื่อ สวัสดีครับน้อง
เอาให้ดังๆ นะ
สวัสดีครับพี่น้อง ลำไยครับ ลำไย โล 50 บาทครับ บ่าวบรรณ์ บ้านท่ง หรือตะบันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ตลาดพนมดินเนาะพี่น้อง วันนี้ 24 เนาะ ใช่ไหม 24 ใช่ไหม 24 พฤศจิกายนเนาะพี่น้อง 2568 พี่น้อง ตลาดพนมดินเนาะพี่น้อง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ เปิดค้าเปิดขายเก่าพี่น้อง ก็เลย
เออ ดีใจอ่ะ
แวะมาอุดหนุน แวะมาให้กำลังใจครับ ที่ตลาดพนมดินนะพี่น้อง เปิดค้าเปิดขายเก่าพี่น้อง ทุกวันครับ ยามแลง มีหลายอย่าง ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปสั้นๆ เนาะ คลิปสถานการณ์เฝ้าระวัง สถานการณ์กับปกติเนาะพี่น้องเนาะ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวบรรณ์แน่ ครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ